มาออกแล้ว คราวนี้หมายเลข10ครับทองมงคล ตามมาด้วยหมายเลข6สตาร์เอ็นเค อันนี้ทองมงคลสตาร์เอ็นเค วันเฉลิมเป็นมาที่3ดวงสำเร็จเป็นมาที่4ครับ อันนี้สตาร์หมายเลข10ครับทองมงคล ทองมงคล หมายเลข6สตาร์เอ็นเค อันนี้ทองมงคลสตาร์เอ็นเควันเฉลิม อันนี้ทองมงคล สตาร์เอ็นเค วันเฉลิม ดวงสำเร็จขึ้นมาเป็นมาที่4ครับอันนี้ทองมงคล ทองมงคล ตามมาด้วยสตาร์เอ็นเคแล้วก็ดวงสำเร็จทองมงคลสตาร์เอ็นเคดวงสำเร็จ